สวัสดีครับลูกค้าวันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของหลีดวาล์วนะครับว่าปัญหามันเสียหายตรงไหนนะครับก็คือวันนี้ผมจะมีหลีดวาล์วของเครื่อง เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่งนะครับเอามาขายให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวสินค้ากันนะครับว่ามันมันมีลักษณะหน้าตาแล้วก็มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับก็คือก่อนที่เราจะเอาไปติดตั้งประกอบเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเสียแล้วผมก็จะบอกอาการแต่ว่าอันดับแรกอ่ะเราอ่ะจะมาดูดู ตัวประกอบมันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยครับตัวสินค้าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุที่ทำให้เราต้องเปลี่ยนหลีดวาล์วแล้วก็ไอตัว ขั้นตอนการเปลี่ยนเราจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวหลีดวาล์วกันก่อนครับ ในส่วนของหลีดวาล์วนะครับตัวนี้จะเป็นงานงานจีนนะครับเนี่ยครับจะเป็นประมาณนี้นะครับงานจีนนะครับก็จะมีหลีด นี่ครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าแปลนนะครับไฟเบอร์เนาะ ชุดนี้นะครับ อยู่ที่ที่ร้านเราขายอยู่หนึ่งร้อยหกสิบบาทยังไม่รวมส่งนะครับราคานี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทเนาะ ชุดนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ชุดนี้เป็นงานจีนนะครับ แล้วก็ชุดเนี้ย ชุดนี้นะครับ จะเป็นของ Makita สี่หนึ่งหนึ่ง ยู เนาะ ตัวนี้จะเป็นงานแท้นะครับงานงาน Makita นะครับตัวนี้นี่ครับ งานก็ครับชุดนี้สามร้อยบาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับเนี่ยครับอันนี้ของ Makita นะครับ ตัวนี้ของ ของไอจีนนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้องานเปรียบเทียบกันนะครับเนื้อมีเนียมหรือว่าอะไรต่างๆครับ ก็คือให้ลูกค้าพิจารณาเอานะครับว่าเราจะใช้เกรดไหนดีนะครับงานของเรานะครับนี่ครับ สังเกตเนื้อมีเนียมนะครับ นี่ของมาจิต้านะครับเนื้อเขาจะเนียนกว่านะครับแล้วก็ไอตัวขอบเนี่ยเนื้องานเขาก็จะหนากว่านะครับ ครับ นะ แผ่นลีด นะครับก็จะเหมือนเหมือนจะเป็นสี ดำๆผมไม่แน่ใจว่าเขาชุบแข็งมาหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีสีมีเนียมเฉยๆนะครับสีแววๆนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นสีออกเทาๆเนาะของมาจิต้านะครับ นี่ ก็เลือกหากันได้ครับก็อันนี้ก็ใช้ได้ยาวนานนะครับแต่ว่า พอเราเร่งรอบสูงๆแล้วอะไรเงี้ยที่พอใช้งานหนักๆอ่ะตัวนี้มันจะเสียไวกว่าตัวนี้เนาะ ก็ตามคุณภาพตามราคานะครับ ก็แล้วอีก ชุดนี้เราก็จะมีปลั๊กเกนให้นะครับที่ต้องใช้คือปลั๊กเกนเนาะปลั๊กเกนชุดนี้ที่จริงมันก็ใช้แค่ เนี่ยสามตัวแค่นั้นนะครับตัวนี้สามตัวนั้นแต่ว่า พอเราซื้อแยกแล้วอะราคาผมว่าซื้อทั้งชุดเลยดีกว่าว่าเผื่อเราจะได้ใช้พวกท่อไอเสียด้วยแข้งด้วยปลั๊กเกนตีนเสื้อนะครับก็คือยกชุดปลั๊กเกนชุดเรามีขายนะครับที่ร้านขายอยู่ชุดละ ไอ้สามสิบบาทนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นกาวบอลนะครับเผื่อบางคนใช้เผื่อบางคนไม่ใช้นะครับถ้าใครใช้ก็ซื้อไปได้นะครับถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้อยู่ที่หลอดละสี่สิบบาทนะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเปลี่ยนแล้วก็ ไอ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องเปลี่ยนหลีดวาล์วเรามีอาการแบบไหนแสดงนะครับของเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะแล้ว
อันนี้เราจะมาดูนะครับหนึ่งในอาการนะครับก็คือเวลาเครื่องอ่ะเราดึงสตาร์ทติดง่ายมากนะครับตัวเนี้ยค่อนข้างติดง่ายเลยแหละครับแต่เวลาพอเรากดคันเร่งเร่งแล้วมันดับนะครับนี่คือหนึ่งอาการนะครับแล้วอาการอื่นๆก็อาจจะมีนะครับแต่ว่าที่ตัวนี้ที่ผมเจอคืออาการเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาถอดน็อตสี่ตัวนะครับก่อนถอดเราก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับป้องกันพวกเศษฝุ่นเศษอะไรที่มันสกปรกหล่นเข้าไปในห้องเครื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับเรียบร้อยงัดออกมาดูเห็นไหมตัวเนี้ยไอ้มันขาดคาอยู่ตรงนี้นะครับก็โชคดีไปนะครับไม่หล่นเข้าไปในห้องเครื่องนะครับเราก็ต้องไม่ต้องยื้อหรือเยอะนะครับในส่วนของตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเศษมันขาดพยายามหานะครับหาให้เจอนะครับเพราะว่าบางทีมันหล่นเข้าไปในห้องเครื่องแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหานะครับเวลาลูกสูบทำงานเนี่ยมันจะทำให้ลูกสูบอะไรเงี้ยติดได้นะครับเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับตัวเนี้ยขูดประเก็นเก่าทำความสะอาดหน้าแปลนใหม่นะครับ ตัวเนี้ยหลีดที่ร้านจะเป็นสองชุดนะครับหลีด กับหน้าแปลนจะแยกกันนะครับขั้นตอนการทำของผมก็จะทำทากาวบอลก่อนนะครับแล้ววางประเก็นชิ้นแรกเข้าไปนะครับเนี่ยประเก็นชิ้นแรกหน้าตาจะประมาณนี้แล้วก็ทากาวบอลข้างบนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะวางหลีดวาล์วลงไปทับนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ทา ทากาวบอลอีกหน่อยแล้วก็จะมีไอ้ประเก็นอีกตัวหนึ่งทับเข้าไปแล้วก็จะวาง หน้าแปลนนะครับตัวนี้ก็ไขน็อตสี่ตัวเข้าไปนะครับเรียบร้อยครับแต่ว่าคาบูตัวนี้ดูสกปรกนะครับขัดใจครับเดี๋ยวผมขอไปล้างก่อนนะครับหลังจากเราล้างคาบูเสร็จแล้วนะครับเราจะเอามาประกอบนะครับนี่ครับประกอบเข้าไปเลยนะครับกับหน้าแปลนที่เราเปลี่ยนไปใหม่กับชุดหลีดวาล์วนะครับตัวนี้ไขเข้าไปเลยครับไขเข้าไปให้ แน่นๆนะครับตัวนี้พวกกรองอากาศไส้กรองอะไรเราล้างเรียบร้อยนะครับรอประกอบนะครับเดี๋ยวเราจะลองเทสกันดูนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับอาการนี้นะครับลองฟังเสียงกันดูครับ
โอเคนะครับในส่วนของอะไหล่งานอะไหล่วันนี้นะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ ทักเข้ามาในข้อความหรือว่าโทรสอบถามได้ตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเจอกันเดี๋ยวผมจะพยายามลงอะไหล่ที่มีที่ร้านมีนะครับลงมาเป็นแต่ละรายการรายการแล้วก็เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกเลือกแล้วก็มีผมจะมีวิธีการใส่แล้วก็อาการที่มันเสียที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม